Later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้เราอยู่เกมของ Roblox นะครับเราที่ในแบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะผมนะโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้เราอยู่การ review ตัวละครที่มีชื่อว่า Mob Psycho กันต่อนะผมนะซึ่งก็วิธีการ Evo จากร่างหกดาวไปเจ็ดดาวเนี่ยผมก็เอาไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะว่ามันใช้อะไรบ้างในการ Evo นะผมนะโอเคผมเดี๋ยวมาดู stat ของตัว Mob Psycho ในเวอร์ชันเจ็ดดาวแล้วก็เลเวลหนึ่งด้วยนะผมนะซึ่งก็ตัว Mob เนาะมีความสามารถพิเศษคือเป็นตัวละครที่ตีธาตุแสงนะผมนะแล้วก็มี skill effect ด้วยแบบเรียกว่าเดี๋ยวอ่า skill ability แบบเอฟเฟกต์อะคือท่าไม้ตายนั่นเองนะผมนะแล้วก็เป็นตัวละครที่อ่าตีพื้นได้ด้วยนะผมนะแล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมนะก็ถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันเนาะ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมแล้วก็ speed ที่หกวิก็เป็นตัวที่กลางๆนะไม่ตีช้าไปก็ไม่ตีเร็วเกินไปนะครับผมนะแล้วก็ระยะนี้ถือว่าปกตินะหกสิบเมตรนะครับผมก็กำลังดีนะครับผมนะสำหรับยุคในวันนี้นะครับผมนะ แล้วก็ค่า cost สำหรับนะอยู่ที่ สี่พันเนาะก็เป็นราคาที่ค่อนข้างแพงอยู่เนาะแต่ว่าต้องมาดูก่อนนะว่ามันจะมีอะไรแบบ add-on หรือเปล่าในวันที่เราวางไปแล้วเนาะแล้วก็ตัวละครที่เรานะถ้าเกิดว่าเราเอาไปไว้เป็นอ่าตัวที่เป็น leader ตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะซึ่งก็ถือว่าเพิ่มเยอะนะสำหรับตัวพวกเจ็ดดาวพวกนี้นะเห็นไหม เพิ่ม Attack Boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะครับผมนะโอเคผมนะก่อนที่จะรับชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกันนะครับผมนะโอเคตัดเข้าคลิปเลยครับผมไป
A few moments later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมกันต่อนะผมนะเดี๋ยวเราจะเอาให้เลือดสักประมาณเท่าไหร่ดีห้าหมื่นก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มต้นขอห้าหมื่นก่อนแล้วกันสำหรับ Mob Psycho นะผมนะ โอเคแล้วก็วันนี้ผมนะผมจะใช้บรูคในการ buff ต่อนะผมนะจะไม่ใช้ละเออร์วินนะผมนะ โอเคนี่ ตีพื้น Attack ดูดิว่า Mob Psycho เราจะ damage แบบไหนวะ แต่เอฟเฟกต์มันสวยนะมีออร่าดำๆด้วยอะ การ์ตูนของ Mob Psycho ที่ผมก็ยังไม่เคยดูด้วยนะคนนะ เฮ้ยถือว่าตีดีนะเนี่ยเห็นไหม จากหมื่นหกนะเพิ่มอีกสามพันสองร้อยอ่ะดูดิ ถือว่าเฟี้ยวนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มอ่า damage นิดนึงนะจากห้าสองไอ้ห้าหมื่นเป็นสักห้าแสนไปเลยแล้วกันนะผมนะ จะได้แบบตีกันยาวๆนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะแบบ เรียกว่าอะไรมันจะตีช้าหรือเปล่านี่แหละอันนี้คือผมกำลังกังวลอยู่ไง โอเคไปดูขั้นแรกครับผมนะอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผม damage ก็เพิ่มมานะแล้วก็ระยะเพิ่มมาด้วยนะผมนะถือว่าดีนะครับผม ต่อไปขั้นที่สองนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับผม ว้าว ตอนนี้ก็เพิ่ม damage มาอย่างเดียวนะ โอเคต่อไปผมขั้นที่สามนะจะเพิ่ม damage ลดเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะ cooldown ด้วยนะแล้วก็เพิ่มระยะด้วยนะจากหกวิเป็นเจ็ดวิจากเจ็ดสิบเมตรเป็นแปดสิบเมตรจาก damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะเป็นสองแสนห้าพันนะครับนะโอเคจัดไปดีแล้วก็วงเปลี่ยนด้วยนะ เห็นไหม โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนสวยอะ มึงตีเร็วมากเลยตีเร็วมากเลยแล้วม็อบ เฮ้ยดีนะเนี่ย เฮ้ยกำลังดีกำลังดีผมว่าเจ๋งดีทุกคนนะต่อไปผมขั้นที่สี่ครับผมนะห้าหมื่นนะครับ ตีธาตุแสง สามแสนห้า เจ็ดวิและแปดสิบ ถือว่าโอเคนะ มันจะมีเพิ่มเหล็กไหมมีรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอเคใช่ จาก สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหม โอเค ถือว่าเท่อยู่ อ่ะ ต่อไปผม มาดูในขั้นที่ห้ากันต่อนะครับผมนะ หนึ่งล้านนะครับผม โอเค ตอนนี้เอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไปอีกด้วยนะ เอฟเฟกต์เปลี่ยน เอฟเฟกต์เปลี่ยน โอเค เป็นการตีแบบไหนวะเนี่ย ยกตึกยกเมืองไปนู่นไปเลย ว้าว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  ตู้มโอ้โห โคตรเท่ แล้วก็ตี สิบสอง วิด้วยเห็นไหม damage ขึ้นมาเป็น สองล้านเจ็ดหมื่นสองพัน ด้วยนะ เอ้ย สองล้านเจ็ดแสนสองหมื่นดิ แล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ เก้าสิบ เมตรด้วยนะ speed ที่ สิบสอง วิ ก็เริ่มเริ่มไกลขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่ม damage หน่อย เอ่อเอาไปสักเท่าไหร่ดี สัก ห้าล้านไปแล้วกันเนาะ จะได้ตีสักสองทีแตกอะไรอย่างงี้นะคุณนะ โอเค ใช้เวลาแป๊บนึง เดี๋ยวมาห้าล้านหนึ่งแสนครับผมนะ โอเค ตอนนี้บักม็อบเราเริ่มแรงมาก ต่อไปผมใช้ขั้นที่หกนะ อยู่ที่หนึ่งล้านบาทครับผม damage ก็จะขึ้นมาด้วยนะ จากสองล้านเป็นห้าล้านเลยอะ อย่างเท่ skill มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ อุ้ย หมดแล้วเหรอ ไวไปมั่ง <laughs> ห้าล้านเหมือนจะไม่พอไว้ทุกคน โอเค กดไป ดูดิว่ามันจะแบบไหนไหม โอเค ติดเหมือนเดิมนะ ต่อไปผมขั้นที่เจ็ดนะผมนะ ใช้ตังค์สองล้านนะครับผม โอเค <coughs> มันวางได้แค่ตัวเดียวแน่เลย โอเค ต่อไปกดวางไปครับผม ตัวนี้เอฟเฟกต์มันก็เหมือนเดิมป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะเอามาใหม่ โอเค เอฟเฟกต์โจมตีเหมือนเดิมได้นี่ แต่คงไม่ตายทีเดียวเลยมั้งเนี่ย มา เดี๋ยวขั้นสุดท้ายผมนะ ขั้นที่แปด ตอนนี้เริ่มมี skill นะ Esper Rate นะผม โอเค ต่อไปผมขั้นสุดท้ายนะผมนะ ราคาสามล้านนะคุณ ป้าบ damage สิบสี่ล้านเลยอะ สิบสี่ล้านเจ็ดแสนอะ เยอะเยอะเยอะโอเค เดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปไหม เอฟเฟกต์มันก็โจมตีเหมือนเดิมนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเลือดหน่อย เดี๋ยวขอใช้เวลาแป๊บนึงทุกคนนะ อ่ะ โอเคผม สิบห้าล้านไป จัดไปนอนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ skill Esper Ability ต่อนะ Esper Rate กดไป ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบไหนต่อนะ ว้าว นี่ skill skill ulti เสียดายมองมองตัวกร เอ้ยไม่ใช่กรดิ มันคืออะไรนะม็อบ ว้าว แล้วรอบวงด้วยป่ะเนี่ย คิดว่าน่าจะใช่นะ ระยะตอนนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะผมนะ speed ที่ สิบสอง วินะผม แล้วก็ damage อยู่ที่ สิบสี่ล้านเจ็ดแสนอ่ะ โอ้ เฟี้ยวมาก โอเค ทีนี้เราจะเอาเออร์วิน เอ้ยไม่ใช่เออร์วินบรูคมามาทำการ buff นะผมนะ แล้วก็จะอัพบรูคให้มันเต็มเนาะ แล้วก็บรูคเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อ่าไม่ใส่ buff นะทุกคนนะ ผมจะไม่ใส่ orb นะ เอาแค่แบบตัวมันล้วนๆทุกคนนะ เรียกว่าร้อยเจ็ดสิบห้านะผมนะ โอเค อยากจะเปลี่ยนบ้างจากเออร์วินมาเป็นบรูคกันต่อนะผมนะ โอเค แต่ว่ามันใช้พื้นที่เยอะนี่แหละปัญหาเลย แล้วก็ตรงนี้ โอเค เราจะใช้สี่แถวนะ สี่ตัวทำแถวเดียวไปเลย โอเค เดี๋ยวไปเลย buff มันก็จะไกลหน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อนะจาก สิบสี่ล้านเจ็ดแสนตัวนี้จะไปเท่าไหร่แล้วนะ โอเค buff แถวหนึ่ง สอง ผมจะใช้แบบไม่ใส่ orb นะ เพราะว่าจะได้เห็นว่ามันแรงแค่ไหนนะผมนะ โอเค จาก สิบสี่ล้านเจ็ดแสนนะผมนะ แล้วก็กด buff แถวไปเลย ทีนี้ damage ก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดล้านห้าแสนด้วยนะประเด็น โอ้ ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับเลเวลหนึ่งนะทุกคน ถ้าเกิดเป็นเลเวลร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่าน่าจะตีเกือบร้อยล้านนะทุกคนนะสำหรับตัวนี้นะผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่มากๆแล้วนะ แล้วก็ skill cooldown ที่น่าจะประมาณแปดนาทีมั้งรู้สึก หรือมันก็อาจเอ้ยไม่ใช่แปดนาทีอาจจะห้านาทีมั้ง ดูจากตรงนี้นะ แต่ผมก็ไม่ชัวร์ แต่คิดว่าอาจจะไม่นานเกินไปแล้วนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปการ review ตัวละครกรในวัน เอฟ จี กรอีกอ่ะ Mob Psycho ในวันนี้นะแหมชอบเรียกว่ากรแล้วเกินนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมนะไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ